ทีเด็ดทีเด็ด
ข้อรถด่วนและก็
น้ำตันเพชรบันเทิง
การเผาบ่ค่อยต่อเนื่องปานใดครับ
เบิ่งทีมงานเบิ่งทีมงาน
ไหนบางไง
ทีมงาน
มาแล้วมีพลังล่างเอาดานโตอยู่ด้วยนาย
ไปถึงตัวตัวสร้างตัน
พัดยังติดพัดยังติด
บั้งไฟตันกำกับการแสดง บนฐานเป็นเก่งเจริญสามสิบห้าเจ็ดสิบห้า อืม อืม
จังหวะสุดท้ายของคู่
เดี๋ยวนี้บั้งไฟตัน
ออกไว้ได้หน่อยน่านออกได้หลาย
สีทั่วไฟลายได้มั้ย
กันครับ
สามเทพ ที่เด็ดเขาให้วันนี้ ตั้งใดบนเจ้าทินนี่ละ วันนี้ไฟหลาย อืมหลายค่ะซุปเปอร์เฮงแปดแปดตัวนั้น
หลุดกันเบิ่งกันนะครับ
สอเหล่า สอเจริญสุข ทำยุ่นจอมอภินิหาร สอราชวงศ์อยู่น้ำผล หลายเลยครับไฟมันนี้ หลายครับตัวนี้ก็หาหางละหกหางเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ทางองศาดี
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบทั้งพูนอีก
เลขไปนับนะครับสามสิบห้าเจ็ดสิบห้านั่นคือเลขกำกับ
หลายครับหลายครับ อืม แล้วก็สีทวน บันปิยะได้สามสิบสามวิสีทวน อยู่บ้านห้วยแก่ง ห้วยแก้วบ้านห้วยแก้ว บ้านห้วยแก้ว
ลงกันครับ
ห้วยแก้วได้สามสิบสามวิ ผลมือน้ำกินข้าวแล้วมือน้ำ ปูนี่ปู
โอ้ก็เฮ็ดให้นั่นก็องศาว่าสิกินข้างก็วังแรกๆเนาะ
นี่คือกำกำ กำ